สิบเอ็ด จังหวัดรับมือพายุฤดูร้อน สิบหก จังหวัดรับฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง วันนี้ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พบกันในช่วงเย็นของวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย พายุฤดูร้อน รวมถึงนะครับ การพยากรณ์อากาศฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ จากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่มุมด้านล่างขวามือของคลิปนะครับ เขียนว่าติดตามตัวสีแดง ให้กดลงไปเลยนะครับผมขอบคุณครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประจำวันพุธที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศเตือนนะครับ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้นะครับเตือนพื้นที่เสี่ยงภัย พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงหรือพายุฤดูร้อน บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง โดยจะมีผลกระทบตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้นะครับ วันพุธจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ของวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณจังหวัดตราด จันทบุรี ระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก สระบุรี ลพบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี และสุพรรณบุรี ต่อไปพื้นที่เสี่ยงฝนนะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดชัยภูมิ และนครราชสีมา ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร ต่อไปบริเวณภาคกลางนะครับ บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี นครสวรรค์ และอุทัยธานี ต่อไปนะครับเราจะมาดูเหตุการณ์พายุฤดูร้อนพัดถล่มนะครับ ในช่วงบ่ายของวันนี้ที่บริเวณซอยหทัยรัตน์ สิบสี่ แขวงสามวาตะวันตกนะครับ เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร ซึ่งภาพโชว์อยู่ในขณะนี้นะครับโดยไม่มีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างไรนะครับมีแต่เสาไฟฟ้าหักโค่นต้นไม้หักโค่นนะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากคุณวีรยุทธ์ศรีแสงนะครับ และมีรายงานข่าวเข้ามานะครับในวันนี้ที่บริเวณจังหวัดสระบุรีอำเภอหินกองได้เกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับหรือวาตภัยเกิดขึ้น ทำให้เสาไฟฟ้าล้มทับรถกระบะเสียหายจำนวนสองคัน และรถเก๋งอีกหนึ่งคันนะครับก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับในระยะนี้ขอบคุณภาพข่าวจากศูนย์รับเรื่องร้องเรียนจังหวัดสระบุรีและมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ และเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับของวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรดาร์ตรวจกลุ่มฝนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ตรวจพบกลุ่มเมฆฝนปกคลุมบริเวณจังหวัดพะเยา แพร่ ลำปาง พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ สิงห์บุรี ลพบุรี อุบลราชธานี สระบุรี กรุงเทพมหานคร ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ รวมถึงบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแค่บางพื้นที่นะครับไม่ทุกพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สมาชิกที่อยู่บริเวณพื้นที่ที่ไล่มาแล้วมีฝนตกกันบ้างไหมนะครับอย่าลืมรายงานสถานการณ์กันเข้ามาด้วยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศสิบวันล่วงหน้า โดยในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนนะครับปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทะเลจีนใต้ประกอบกับจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกในขณะที่ไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับหรือพายุฤดูร้อน ส่วนในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางแห่งสำหรับลมตะวันออกที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังอ่อนลงนะครับทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกแค่บางแห่งตลอดช่วงนะครับ ข้อควรระวัง สิบถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ขอให้ประชาชนนะคะบริเวณประเทศไทยตอนบน ระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน หรือพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง โดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตร โดยขอให้หาไม้ค้ำยันพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับในระยะนี้ ต่อไปนะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ภาคเหนือในระยะนี้นะครับ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในตอนกลางวันนะครับ โดยตลอดช่วง ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้านะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า จนถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนในช่วงกลางวันก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิก็จะร้อนขึ้น จนถึงช่วงบ่ายนะครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ จนถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสได้นะครับ ต่อไปบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ โดยจะมีฝนเล็กน้อยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวัน อากาศจะร้อนอบอ้าวนะครับ และจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ อุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้นจนถึงช่วงบ่าย อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม จนถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสได้นะครับ ต่อไปบริเวณภาคกลาง ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนในช่วงกลางวัน แดดจัด อากาศร้อนและจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้น อุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก จนถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณภาคตะวันออกนะครับ ในช่วงเช้า อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนในช่วงกลางวัน จะมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ และจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ อุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้น จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ จนถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสได้นะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในช่วงเช้า อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสได้นะครับ ส่วนในช่วงกลางวัน อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง จนถึง สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิจะไม่สูงเท่าบริเวณไทยตอนบน ต่อไปบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในช่วงเช้าอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวัน อุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้น จะมีอากาศร้อนจนถึงในช่วงบ่ายนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง จนถึง สามสิบหก องศาเซลเซียสได้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูโมเดลฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม โหมดฝนฟ้าผ่านะครับ โดยในวันนี้นะครับเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป อาจจะมีฝนเกิดขึ้นนะครับที่บริเวณคลองตะเกราคลองหาด สอยดาวระยองแกลงจันทบุรีตราดนะครับบริเวณนี้รวมถึงชลบุรีพัทยาบางพื้นที่ฉะเชิงเทรา กรุงเทพมหานครและปริมณฑลปราจีนบุรีนะครับห้วยกระเจ้าไทรโยคทองผาภูมิสวนผึ้งเพชรบุรีราชบุรีนะครับบริเวณนี้ และกลุ่มฝนจะค่อยๆซาลงนะครับ ต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะมีที่บริเวณภาคตะวันออกนะครับรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีที่บริเวณกรุงเทพมหานครปากเกร็ดนครปฐมสมุทรสาครสมุทรปราการฉะเชิงเทราชลบุรีปลวกแดงพัทยาหนองใหญ่ชุมแสงสัตหีบระยองแกลงจันทบุรีโป่งน้ำร้อนขลุงตราดนะครับบริเวณนี้ ต่อไปเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็ยังจะมีตกนะครับโดยจะเน้นที่บริเวณ กรุงเทพมหานครนะครับ บริเวณภาคใต้ก็จะมีประปรายนะครับ โดยฝนจะเริ่มในวันพรุ่งนี้วัน ที่ สิบเอ็ด นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาอาจจะมีฝนที่คุระบุรีสุราษฎร์ธานีขนอมบ้านนาสารนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่ชะอวดกระบี่พังงาตะกั่วป่าคุระบุรีตรังพัทลุงหาดใหญ่ ยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับบริเวณนี้ และกลุ่มฝนก็จะค่อยๆซาลงนะครับ ต่อไปจะเป็นพยากรณ์อากาศเจ็ดวันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศภาคเหนือภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยตลอดช่วงเลยนะครับ โดยลมที่พัดเป็นลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและจะมีฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน สิบสองถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ อากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ลมที่พัดเป็นลมใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน สิบสองถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อากาศจะร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ลมที่พัดเป็นลมใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก สิบถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วน สิบสองถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตลอดช่วงเลยนะครับ ลมที่พัดเป็นลมตะวันออก พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ โดยตลอดช่วงเลยนะครับ โดยจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ลมที่พัดเป็นลมตะวันออก พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ สิบถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วน สิบสองถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ลมที่พัดเป็นลมใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปจะเป็นรายงานสรุปสถานการณ์น้ำจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ประจำวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยแหล่งน้ำต้นทุนบริเวณภาคเหนือมีปริมาณน้ำ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ สี่พันแปดสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปริมาณน้ำ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าสิบสาม เปอร์เซ็นต์ ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ ห้าพันหกสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคกลาง ปริมาณน้ำ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันตกมีปริมาณน้ำ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ สี่พันเจ็ดสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออกมีปริมาณน้ำ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคใต้มีปริมาณน้ำ ห้าพันสี่ร้อยสอง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แหล่งน้ำต้นทุนรวมทั้งประเทศมีปริมาณน้ำ สี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดเล็ก ข้อมูลณวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด แห่ง โดยมีปริมาณน้ำ สองพันสองร้อยสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดใหญ่ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มีอยู่ สามสิบหก แห่ง มีปริมาณน้ำ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดกลางมีอยู่ สามร้อยห้าสิบ แห่ง โดยมีปริมาณน้ำ สามพันสองร้อยสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนองบึงจำนวน เจ็ด แห่ง ปริมาณน้ำรวม สองร้อยสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขนาดใหญ่มีอยู่ สอง แห่ง คือบึงหนองหานและบึงบอระเพ็ด มีปริมาณน้ำรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดกลางมีอยู่ ห้า แห่ง คือบึงราชนก บึงสีไฟ กวานพะเยา บึงระมาน และบึงตะเครง มีปริมาณน้ำรวม สี่สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ